ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Kobelco นะครับ SK 200ครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับSM CM ครับ โอ้โหใหม่ถอดด้ามแน่นอนเลยนะครับคันนี้ปัตตานีนภัสรุ่งกิจนะครับ แถวปัตตานีก็น่าจะ มี 2-3 คันแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เห็นของนายช่าง เดี่ยวเหมือนกันครับ ได้ยินมาว่าแกเอารุ่นนี้เหมือนกันครับSM ไม่รอเอารุ่น 11 เลยนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นงานเคริ่งครับตีคู่กับ ที่ รุ่น 6 ครับ ที่ใส่บูมยาวนะครับมาร์คซิก น่าจะเป็นรถเถ้าแก่หรือเปล่านะครับที่ผมจำได้ครับไททัน โอ้โห สียังสดเลยนะครับบุงกีก็โอ้สียังถลอกไม่หมด อันนี้ก็โอ้ท้องฟ้ามืดนะครับโอ้ยังไม่เห็นสีที่จัดจ้านเลยถ้าแสงออกมานี่ สีจะสดกว่านี้อีกนะครับ อ๋อ โอเบรุ่น 10 SM ก็ ปาดไปบางๆครับเคลียริ่งไปก็ปาดไปเก็บงานเลยนะครับไม่ได้ slope เลยแค่ปาด อันนี้ก็เถ้าแก่ครับเมื่อกี้ บอกว่าตามบายเลยนะครับ ยกมือให้ตามสบายเลย โอ้อันนี้ก็เศษวัชพืชก็หนาอยู่เหมือนกัน โอ้น่าจะ ประมาณ500 กว่าชั่วโมงได้หรือยังครับคันนี้ ผมว่ายังไม่ถึง 1,000 แน่นอนครับ อยากจะข้ามไปถามก็ไม่ได้นะครับโอ้โห ทางมันข้ามไม่มีนะครับต้องอ้อมไปไกลครับ สุดจัดจริงๆครับปัตตานีนภัสรุ่งกิจ กิจการ รุ่งเรืองนะครับ รุ่งขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เบอร์5ครับน่าจะเป็นคันที่5ของบริษัทหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่แน่นอนนะเพราะว่าที่ผม ถ่ายคลิปแรกของบริษัทก็ แกพารถแมคโครมาหมดเลยครับ เป็นโกเบ3คันนะครับแล้วก็โคมาสุคันหนึ่ง Mark Five แล้วก็ Mark Six รุ่น6เมื่อกี้ แล้วก็ Super XM แล้วก็โคมาสุรุ่น7คันหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นคันนี้เป็นคันที่5นะครับ5คันพอดีเลย โอ้โห ใหม่หมดจดนะครับ ราคาก็น่าจะ แตะ3นะครับ กว่าๆนะครับ ยังพอจับต้องได้นะครับ ตอนนี้ก็สภาพก็ยังไม่เละเท่าไหร่นะครับกับ น้ำมันคราบจระบีนะครับ ถ้าผมเดาครับน่าจะเป็นคนขับ Super XM นะครับแต่คันก่อนนั้นน่าจะกระโดดมาขับคัน Mark 10 คันนี้นะครับ โกเบก็จะตอบโจทย์นะครับ งานแบบนี้นะครับ เน้นความไวก็ต้องโกเบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องบวกกับฝีมือคนขับด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่รถอย่างเดียวนะครับ ถ้าฝีมือไม่ถึงก็ รถก็ช้าอยู่ดีงานก็ออกมาช้าเหมือนกัน ต้องบวกกับความเข้าใจนะครับของหน้างานแต่ละงานนะครับ คำนวณให้ดี ก็ดูแล้วฝีมือก็โอเคอยู่นะครับ ก็เร็วอยู่เหมือนกัน SM ก็จะ ไม่มีไฟเลี้ยวข้างหลังแล้วนะครับ ดูนะครับทางครับ ปิดเลยนะครับรกมากเลย มุงกีก็จะอยู่ที่1คิวนะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบ การถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอ้ อันนี้ก็ โอเคเลยนะครับรุ่นนี้ถือว่า ดีเลยนี่ คันต่อไปจะเป็นของใครครับ คันที่3ที่4ครับเดี๋ยวต้องมีนะครับ3จังหวัดของเรานะครับตอนนี้ก็ เริ่มทดลองแล้วนะครับ แต่ตอนด้านบนโอ้ ของประเทศเรานี่ ธุรกิจแบบนี้ครับส่วนมากเขาจะถอยรถใหม่ๆออกมาเลยนะครับลองเกือบทุกค่ายนะครับ อันไหนดีอันไหนไม่ดีก็รู้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับ